สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ลานแลนด์มาร์คพญานาคจังหวัดนครพนมครับขณะนี้ มีประชาชนจำนวนมากครับ มาเพื่อที่จะ ดูการอัญเชิญ เศียรพญาศรีสัตต นาคราชนะครับ ขึ้น ประดิษฐานบนแท่นนะครับถ้าจะสังเกตเห็นว่ามีพี่น้องประชาชน จำนวนมากนะครับมา ดู ครับ เป็นบริเวณบรรยากาศริมโขงนะหลังจากที่มีการ บวงสรวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เครื่องจักรก็กำลังจะทำงานแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ประกอบพิธี สักการะบูชานะครับบวงสรวงเจ้าที่ทั้งทาง ขอให้การ ยกเศียรในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ขณะนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากครับได้ มารอดูนะครับ ซึ่งเลิกในเวลาประมาณ 13นาฬิกา39 นาทีน่าจะประมาณนี้นะครับคราวนี้รถยกก็กำลังทำหน้าที่อยู่นะครับ สุเทพ หันจรัสผู้สื่อข่าวสมาคมนักข่าวนครพนมรายงานจากจังหวัดนครพนมครับ